สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาต่อกันที่โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะ เดี๋ยววันนี้พามาชม2สถานี ก็คือสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ กับสถานีบางชัน สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพู จุดเริ่มต้นก็อยู่บริเวณแยกแครายนะครับ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วง แล้วก็สายสีน้ำตาล ที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี แล้วเส้นทางวิ่งก็จะวิ่งไปตามถนนติวานนท์นะครับ จนไปถึง 5 แยกปากเกร็ดนะครับ เส้นทางก็จะเบี่ยงไปทางขวา เข้าถนนแจ้งวัฒนะ แล้วก็วิ่งไปทางแยกหลักสี่นะครับ มุดใต้โทเวบริเวณถนนวิภาวดี เข้าไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีหลักสี่ แล้วก็วิ่งต่อไปจนไปถึงวงเวียนอนุสาวรีย์พิทักษ์ราชธรรมนูญนะครับ ตรงนั้นก็ไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ แล้วก็วิ่งไปตรงถนนรามอินทรา ไปจนถึงตลาดมีนบุรี แล้วก็ข้ามคลองสามวาเลี้ยวขวาไปที่สถานีมีนบุรี ตรงนั้นก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงถนนรามคำแหง เป็นทางยกระดับตลอดเส้นทาง สถานีด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับ เขาตั้งอยู่บนถนนรามอินทราซอย 123 ในด้านทิศเหนือก็จะไป ตรงกับ หน้าโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ ก็คลิปนี้ก็ยังโดนฝนเหมือนเดิมนะครับ พายุเข้านะ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ยัง สามารถที่จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชม สำหรับสถานีบางชันเนี่ยนะครับ มองดูเนี่ยโหไปได้เยอะแล้วนะ ตอนนี้ ในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารเนี่ยตอนนี้เขาก็มีการ ก่อสร้างนะครับ เกี่ยวกับ ตกแต่งภายในแล้วนะ แล้วด้านบนเนี่ยก็มีการทำโครงหลังคานะครับ แล้วก็มีทางบันไดขึ้นลงระหว่างชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารแล้วก็ ชั้นชานชาลา เดี๋ยวผมพาเดินนะครับ จนไปจนสุดเลยนะ หัวท้ายนะครับ เพื่อนๆได้เห็น การก่อสร้างของเขา ว่าตอนนี้เขาก่อสร้างเป็นอย่างไรนะครับ มีคนงานบ้างไหม ผมก็เห็นบ้างนะครับคนงานนะบางจุดก็เยอะนะบางจุดก็มีพอประมาณนะครับ ไม่เยอะมาก นะครับจะเห็นด้านบนนะอันนี้ให้ดูด้านข้างนะครับจะเห็นบันไดนะครับมีการสร้างบันได ในช่วงของชั้นจำหน่ายตั๋วแล้วก็ชั้นชานชาลาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีโครงหลังคา ก็ไปได้มากนะครับตอนนี้ไปได้มากแล้วนะ ทั้งโครงการนะครับตอนนี้ความคืบหน้าก็อยู่ที่ประมาณ 62% นะสำรวจเมื่อเดือนกันยายน 63 ก็ผู้รับเหมาก็พยายามจะเร่งนะครับเร่ง อาจจะเปิดได้เป็นบางช่วงนะ แต่ก็ยังมีความพยายามนะครับที่จะเร่งไปก่อนนะเร่งไปก่อนเพราะว่า ถ้าเปิดช้าเนี่ยนะครับมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องตามมา เราก็ต้องมาดูมาลุ้นนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยโครงการใหญ่ๆแบบนี้ ความล่าช้ามีแน่นอนนะครับ หลายท่านก็อยากจะใช้เร็วนะ ก็มาดูกันอีกสถานีหนึ่งนะครับ สถานี ที่2นะครับเป็นสถานีบางชัน สำหรับสถานีบางชันนะครับก็อยู่บนถนนรามอินทรานะ ซอย113แล้วก็ซอย115ในด้านทิศเหนือนะครับ สำหรับการก่อสร้างนะครับก็ไม่ได้น้อยไปกว่าสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะ สถานีบางชันเนี่ยเขาอยู่ระหว่างสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญกับสถานีนพรัตน์ราชธานีนะครับ ก็มีการทำบันไดนะครับบันไดขึ้นลงระหว่างชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารแล้วก็ชั้นชานชาลา ด้านบนก็ทำโครงหลังคา ไปได้มากนะครับ ด้านขวามือนี่ก็ยังเป็นทุ่งหญ้าที่โล่งๆ ที่รอที่จะพัฒนานะครับรองรับรถไฟฟ้า เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับเดี๋ยวพอรถไฟฟ้าได้เปิดใช้เนี่ย สองข้างทางเนี่ยก็จะมีการพัฒนาค่อยๆขยับนะครับเจริญขึ้นไป ทางเท้านะครับนี่ตรงนี้เป็นทางเท้านะครับออกจะแคบๆนะออกจากแคบๆไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับก็เป็นรถไฟฟ้าแบบ โมโนเรลนะครับหรือเรียกว่ารางเดี่ยว ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ เหมาะที่จะเชื่อมต่อนะครับเขาสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าเขาวิ่งอยู่รอบนอกนะครับก็ไปเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงบ้างสายสีเขียวบ้าง นะครับสายสีม่วง แล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับหลายๆสายเลยนะครับมีไปเชื่อมต่อหลายๆสายบางเส้นทางบางสายก็ยังไม่เปิดใช้ ช่วงนี้ก็อาจจะมีฝนนะครับฝนฟ้าตกลงมาทุกวันนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ กับสถานีบางชัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ กดติดตามแล้วก็กดไลค์หรือแชร์วิดีโอจากทาง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า สามารถที่จะกดปุ่มสมัครนะครับใต้คลิปวิดีโอ ก็สามารถจะสนับสนุนช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่านะครับ ก็จะมีนะครับมีป้ายแล้วก็มีอีโมจินะครับเวลา ท่านแสดงความคิดเห็น ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสดชื่นตลอดทั้งวัน ไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ